การดำเนินงานป้องกันและควบคุมโรคไวรัสโควิด สิบเก้า อำเภอปลาปาก วันที่ ยี่สิบห้า สาม สถานการณ์ ในวันนี้นะครับ เวลา สิบสามนาฬิกา จังหวัดนครพนมเรายังไม่พบผู้ป่วย แต่ว่ามีผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์ พี ยู ไอ สะสม ยี่สิบเจ็ด ราย ครบกำหนดติดตาม สิบแปด ราย ผลตรวจไม่พบเชื้อ ยี่สิบสาม ราย แล้วก็รอผลอีก สี่ รายนะครับ แล้วก็มีการติดตามผู้สัมผัสเสี่ยงสูงในจังหวัดนครพนม กรณีที่ เซียนมวยเดินทางมาที่นครพนม ผลการติดตามทั้ง สิบเจ็ด ราย ไม่มีอาการป่วยนะครับ มีการติดตามผู้เดินทางมาจากกทมและปริมณฑลทั้งหมด แปดร้อยสี่สิบเอ็ด รายก็ไม่มีอาการป่วย ส่วนในเขตติดต่อ โรค เขตติดโรคติดต่อที่อันตรายซึ่งประกอบด้วยจีน เกาหลีใต้ อิตาลี อิหร่าน มาทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ราย สิ้นสุดการติดตาม แปดสิบห้า ราย คงเหลืออยู่ สี่สิบหก รายนะครับ ส่วนประเทศการระบาดต่อเนื่อง ยี่สิบแปด ประเทศที่เพิ่มมาใหม่ มาทั้งหมด เก้าสิบเอ็ด ราย ตอนนี้ ยังเหลืออยู่ติดตาม ยี่สิบแปด ราย เมื่อวานท่านนายแพทย์สสจได้มอบนโยบาย เกี่ยวกับเรื่องของการ ประสานงาน ผู้นำชุมชน อสม เพื่อ สำรวจผู้ที่เดินทางมาจากกทมและปริมณฑล ห้า จังหวัด เพื่อออกให้คำแนะนำในการแยกตัวกักตัว การไม่ใช้สิ่งของร่วมกับผู้อื่นนะครับ ก็มีการรายงานให้สสอ ท่านนายอำเภอสสจทราบ โดย มีการบูรณาการทั้งฐานข้อมูลของมหาดไทยและสาธารณสุขนะครับ จากข้อสั่งการอำเภอปลาปากเราก็มีหนังสือแจ้งกลุ่มเสี่ยงโดยท่านนายอำเภอ ได้ลงนามตามหนังสือที่นพศูนย์เจ็ดสามสองทับ หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ ก็ได้ส่งหนังสือให้แก่กลุ่มเสี่ยงทุกราย โดยรพสตร่วมกับอสมร่วมกับผู้นำได้ ดำเนินการนะครับ ส่วนกลุ่มเสี่ยงที่เดินทางมาจากต่างประเทศในพื้นที่อำเภอปลาปากทั้งหมด สามสิบเอ็ด ราย ผ่านการกักตัว สิบสี่ วัน และไม่มีอาการผิดปกติ ยี่สิบหก ราย ก็ยังอยู่ในระยะกักตัวอีก สิบสี่ วัน วันอีก สิบเอ็ด ราย ของมารายใหม่ในวันนี้ก็มีอยู่ สอง รายนะครับ มาจากมาเลเซีย ในส่วนของกลุ่มเสี่ยงที่เดินทางมาจากกทมและปริมณฑลห้าจังหวัดนะครับ ก็จะมีรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบรายก็แยกเป็นรพสตนะครับตำบลและรพสตต่างๆที่มามากที่สุดก็จะมีที่โคกสูงนะครับสามสิบหกราย รองลงมาคือหนองฮีกุตะไก้ แล้วก็เขต โรงพยาบาลปลาปากเขตตำบลปลาปากนะครับยี่สิบหกรายทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบรายก็มีการคีย์ข้อมูลเข้าระบบ แล้วหนึ่งร้อยเก้ารายนะครับ ร้อยละหกสิบ ปัญหาก็คือเรื่องของการคีย์ข้อมูลยัง ยังล่าช้าอยู่เพราะว่า เนื่องจากในจังหวัดเรามีผู้เข้าใช้บริการคีย์ข้อมูลในแต่ละวันจำนวนมากแล้วก็ในการคีย์ข้อมูลต้องคีย์ข้อมูลผ่านระบบในโทรศัพท์เท่านั้นนะครับ ก็เลยทำให้ช้าหน่อยแต่ว่า น่าจะเร็วขึ้นในวันต่อๆไปนะครับของเราได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วได้หนึ่งร้อยเก้ารายแล้วนะครับ ก็มีการออกติดตามการมอบ เอ่อ แมส หน้ากากอนามัยให้กับชุมชนต่างๆนะครับ การออกเยี่ยมติดตาม ในทุกรพสตนะครับทีมสาธารณสุขเราก็ได้ออกติดตามเยี่ยม ทุกรายร่วมกับอสมที่ที่เดินทางมาถึงที่เรารู้นะครับ ทีมอำเภอก็ออกเยี่ยมติดตามทีมรพสตนะครับ แล้วก็มีการแนะนำให้เรื่องของการจัด social distancing คือการ เว้นระยะในการ ให้บริการนะครับ ในการจัดสถานที่บริการ ในรพสตต่างๆก็ ทุกรพสตก็ได้ดำเนินการไปตามข้อกำหนดที่เรากำหนด ของโรงพยาบาลปลาปากก็มีการ งดในการเยี่ยมโดยจำกัด จำกัดคนเฝ้าหนึ่งเตียงต่อหนึ่งคนนะครับเริ่มตั้งแต่เมื่อวานตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ แล้วก็มีแนวทางปฏิบัติในการ พักรักษาตัวคือต้องสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับ ทางโรงพยาบาลแนะนำให้ญาติผู้ป่วยสามารถเยี่ยม ทางโทรศัพท์ หรือว่าใช้วิดีโอคอลคุยกัน ก็ไม่อยากให้มาทางโรงพยาบาลเพราะว่ามีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อเนื่องจากผู้ที่ป่วยเป็นผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำอยู่แล้วนะครับ ก็มีการสร้างระบบในการบริหารจัดการยากรณีพวกโรคเรื้อรังซึ่ง กลุ่มเสี่ยงกลุ่มใหญ่ที่สุดก็คือกลุ่มผู้ป่วยเบาหวานความดันไตวายโรคหัวใจสมอง โรคหัวใจหลอดเลือดพวกนี้นะครับพวกนี้มี ภูมิต้านทานต่ำแล้วก็มีความเสี่ยงสูง ก็มีการจัดระบบบริการแบบนี้นะครับ คือในในกลุ่มของ ผู้ป่วยเนี่ยเขาจะมาตามนัด ก็จะเริ่มนัดตั้งแต่ตีห้าครึ่งถึงแปดโมง ในส่วนนี้ก็จะมีการกิจกรรมของการ เจาะเลือดตรวจรักษา พิจารณาจ่ายยานะครับ หลังจากนั้นก็ประมาณแปดโมงขึ้นไปก็ให้ผู้ป่วยกลับบ้าน ทีนี้ให้ นัดไปรับยาที่บ้านนะครับ ก็จะมี โรงพยาบาลปลาปากจัดยาแล้วก็ให้พนักงานขับรถส่งยากระจายยาให้รพสตทุกแห่ง พร้อมกับข้อมูล ผู้ป่วยอาการป่วย ลงรพสตก็จะรับยาแล้วก็ประสาน กับเจ้าตัวหรือว่าอสมส่งยาต่อ ให้กับ ผู้ป่วยนะครับ ถ้ามีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามกับ เจ้าตัวที่ เป็นผู้รักษาที่โรงพยาบาลหรือว่าหมอหรือว่ารพสตก็ได้นะครับ ก็ให้ได้รับยาภายใน ไม่เกินสามวันนะครับ อันนี้ก็มีการกระจายยาลงสู่พื้นที่รพสตแล้วนะครับ ก็มีการส่งต่อ เอ่อ ให้ผู้ป่วยเรื้อรังเรียบร้อยแล้วนะครับ ปัญหาอุปสรรคก็จะมีเรื่องของการ ที่กลุ่มเสี่ยง กักตัวนะครับ ก็อยากให้ทางท้องถิ่นได้มีมาตรการสนับสนุน อย่างเช่นการจัดชุดถุงยังชีพเพื่อให้กลุ่มนี้ออกมาสัมผัสกับคนในชุมชนนะครับ อาจจะมีการทำ เอ็ม โอ ยู กันนะครับ แล้วก็เรื่องของกลุ่มวัยรุ่นยังมีการออกมาจับกลุ่มกันอยู่จากที่ผมได้ขับรถออกเยี่ยมติดตามพื้นที่ขับรถผ่านตามหมู่บ้านต่างๆ ก็หวังว่าคงจะ กิจกรรมเหล่านี้คงจะลดลงเมื่อมีการประกาศพรกฉุกเฉินนะครับ ครับสำหรับสสปปากก็นำเสนอ ความก้าวหน้าการดำเนินงานในวันนี้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ